สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับสอแสบดาอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ เช่นเดิมครับล้างเครื่องซักผ้าครับ เป็นเครื่องซักผ้า SAMSUNG นะครับ SAMSUNG Inverter นะครับ ขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะครับ นี่ครับสอแสบดากเวลาล้างเครื่องก็คือถอดถังออกแบบนี้เลยนะครับ ดู นะครับ สภาพนะครับ เวลาเราซักผ้านะครับ พวก ดูครับ มันอาจจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับทำให้เสื้อผ้าเรามีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้นะครับ หรือว่าเป็น ทำให้ ให้คันได้ครับ เวลาเรา เราซักผ้านะครับ มันอาจจะเป็นพวก น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกโคลนพวกอะไรที่เราใส่นะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะคลีนให้หมดเลยนะครับคลีนนิ่งให้หมดเลยถอดถังออกมานะครับ นี่คือสภาพถังนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือถอดออกล้างให้หมดเลยนะครับ ดู นะครับ ก็จะเป็นพวก นี่ครับ ล้างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ใบปั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นพวก ตัวกรองเศษผ้านะครับ นี่ครับ กรองเศษผ้า นะครับ ก็จะเป็น cover weight นะครับ ตัว weight weight balance พวก cover filter กรองเศษผ้านะครับ ดูสภาพนะครับ ควรล้างนะครับ ประมาณสักหกเดือนล้างทีก็ดีนะครับ จะดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ไม่ได้ก็คือปีหนึ่งล้างทีก็ดีนะครับ ตามหลักจริงๆแล้วก็คือปีหนึ่งน่าจะล้างสองทีสองครั้งนะครับ ผมว่าจะโอเคมาก ตัวของผมก็ทำแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะนะครับ ถอดคลีนให้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันสภาพหลังที่เรา สอแสบดักคลีนเสร็จนะครับ มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ รับประกันครับ ใสปิ้งแน่นอนครับ กับสอแสบดักอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ สภาพ มันจะขันหรือเปล่าเวลาเราใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะคลีนนะครับคลีนแล้วมาดูตอนที่เสร็จนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ นี่คือสภาพนะครับ สภาพ ยังไม่ได้ clean นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยน โช้คประคองถังด้วยนะครับ เพราะว่า น่าจะซักผ้า overload เหมือนเดิมนะครับ ซักผ้านวมนะครับทำให้โช้คมัน มันเสื่อมสภาพแล้วมันหย่อนนะครับ มันจะทำให้ถังมันโยก อย่างเงี้ย เวลาปั่นแห้งนะครับ ซึ่ง SAMSUNG Inverter ตัวเนี้ยมันจะมี เซ็นเซอร์ safe นะครับ ถ้าเกิดมันโยกมากอย่างนี้นะครับ มอเตอร์มันก็จะตัดไม่ทำงานนะครับ โอเค เรามาดูหลังการ clean เสร็จนะครับว่า มันจะใสปิ๊งขนาดไหนนะครับ กับซอแสบดากอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจล้างเครื่องซักผ้านะครับ ส่งมาได้นะครับซอแสบดากอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่สำนักงานซอแสบดากโอเค เราไปดูกันหลังการ clean ครับ ไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ cleaning เสร็จแล้วครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ อ่าส่วนตัวนี้มันจะเป็นอลูอ่าเป็นคล้ายๆ มันพวก ผงซักฟอกพวกอะไรกัดมันนะครับ ตัวนี้มันขัดไม่ออกขัดออกแกบนี้นะครับ นะครับ บางรุ่นนี้ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นสนิมแดงเกือกเลยนะครับ แต่ตัวนี้เขาน่าจะ พัฒนามาแล้วนะครับ ของ SAMSUNG ปกติมันจะเป็นเหล็กนะตัวนี้ อันนี้เป็นเริ่มเป็น อ่าอลูมิเนียมแล้วครับ นะครับ สะอาดละเป็นไงครับ นี่ถังนะครับ ถังด้านนอกนะครับ cleaning ทำความสะอาดใสปิ๊งนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสกิดมาได้นะครับซอแซบดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้เป็นถังนอกนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ นี่ครับถอดล้างหมดทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ฟิลเตอร์กรองผ้านะครับ cover นะครับ ใสปิ๊งนะครับ โรเตอร์หมุนนะครับเนี่ยใสปิ๊งนะครับ cover เวท นี่เวทก็นี่ครับ ตัวใส่ผงซักฟอกก็ ถอดมาล้างให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถังในนะครับ ต่างกันกันหรือเปล่าครับนี่ใสปิ๊ง นะครับ มันมันออก มันออกห้างใหม่เลยนะครับ มาที่ซอสแอปดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ รับประกัน นะครับ ดู ฟุบ ใสปิ๊งนะครับ ผลงานการันตีนะครับสอแสบดักไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะกบประกอบแล้วก็ test ระบบนะครับ test ระบบ ก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใสปิ๊งนะครับ เหมือนเบอร์ห้างเลยครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ซอสแสบดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจล้างเครื่องซักผ้าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสกิดมาได้ครับที่ ซอแสบดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับแฟนเพจนะครับ หรือว่าเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับซอแสบดากวิบากภูทรนะครับ ปิด job ครับ เครื่องซักผ้า SAMSUNG อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด สิบห้า กิโลกรัมฝาบนนะครับ เป็นการ big cleaning นะครับ หรือว่าล้างถังครับ โดยถอดถังออกมาล้างทั้งหมด อุปกรณ์ทั้งหมด ล้างหมดนะครับ ขัดให้เอี่ยมใสปิ๊งนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับ สอแสบดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ